เปิดคลิปสองสาวคู่อริใช้มีดฟันกันเหตุมองหน้า สุดท้ายคนหนึ่งเจ็บ อีกคนตาย ตำรวจชุดสอบสวนสภ.เมืองเลย จังหวัดเลย ได้รับแจ้งมีเหตุแทงกันตายหน้าห้องพักแห่งหนึ่ง ภายในซอยหนองหล่มหมู่ 11 ตำบลเมือง อำเภอเลย ที่เกิดเหตุหน้าห้องพัก พบผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิง สภาพนอนตะแคงขวา ใส่เสื้อยืดสีดำ กางเกงขาสั้น นอนจมกองเลือดอยู่ สืบทราบต่อมาชื่อ นางสาวแสงจันทร์อายุ 45 ปี ถูกมีดปลายแหลมแทงเข้าที่บริเวณหน้าท้อง จนไขมันทะลักออกมา แพทย์พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่ฟื้น และห่างจากผู้ตาย 2 เมตร พบมีดพระ1เล่มตกอยู่ ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อนางสาวรัศมีอายุ 37 ปี ได้หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ได้แจ้งวิทยุออกติดตามตัวจับกุม จนกระทั่งผู้ก่อเหตุได้เดินทางออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมด้วยนายสวัยอายุ 41 ปี ซึ่งเป็นสามี จากการสอบถามนายเอนามสมมุติอายุ 14 ปี ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ผู้ตายวิ่งมาที่หลังบ้าน บอกให้ยายช่วยเปิดประตู จากนั้นวิ่งมาที่หน้าห้องเช่าที่ติดริมถนน จนผู้ก่อเหตุวิ่งตามมาและมีการต่อสู้ จนผู้ก่อเหตุใช้มีดแทงเข้าผู้ตายหลายครั้งจนเสียชีวิต จากการสอบปากคำนางรัศมี ผู้ก่อเหตุเล่าว่า ตนพร้อมสามีขอลางานครึ่งวัน เพื่อกลับมาที่ห้องเช่า เพื่อที่จะทำการย้ายบ้าน พบผู้ตายที่เคยมีปากเสียงกันมาก่อนอยู่ที่หน้าห้อง ตนเองและสามีมีปากเสียงกัน จนผู้ตายหันมามองหน้าทำให้ตนเองบอกไปว่ามองอะไร ไม่เกี่ยวไม่ต้องมายุ่งทำให้ผู้ตายไม่พอใจจนมีปากเสียงกัน จากนั้นผู้ตายได้ถือมีดพระเดินเข้ามาพร้อมฟันที่คอตน1แผล แล้วหนีไปทางหน้าห้องเช่าที่ติดริมถนน ตนเองตามไปจนกอดปั้มและใช้มีดปลายแหลมที่เพิ่งซื้อมาจ้วงแทงไปไม่รู้กี่ครั้ง เข้าที่หน้าท้องของผู้ตาย จนล้มฟุบจมกองเลือด หลังก่อเหตุได้หลบหนีไป แต่มาตัดสินใจเดินกลับมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนสามีไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทางพนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวมาที่สภ.เมืองเลย เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม ส่วนผู้เสียชีวิตนำส่งโรงพยาบาลเลย